ด้อพี่น้องเด้อ
นู้ยหน้าจอแตกว่ะไปเปลี่ยนตรงไหนดีวะ
เป็นส้มผักเนาะเออ สูตรเยอะหน่อยเด้อนี่
ข้างในหรือข้างนอก
ตรงไหน
เยอะหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเบิ่ง
ข้างหน้าข้าง
ฟิล์ม
ฟิล์ม
แซ่บคือเก่า
อ๋อฟิล์มเปลี่ยนฟิล์มไปเลย
มาเบิ่งคนงามคั้นส้มผักพี่น้องเอ้ย
เออ
คั้นไปนำหัวเราะไปนำคือสิแซ่บหลายอยู่ดอก
แซ่บแซ่บ
อืม
น้ำลายสอเนี่ย
สูตรไผเฮ้อนี่
สูตรเยอะหน่อย
ยายน้อยนี่เป็นไผยายน้อยนี่
แม่
แม่
เออ
เอิ้นพี่ติ
แม่ครูยิ้มบ่
จ้า
เอิ้นพี่ติ
โอ้ย
เพราะเอิ้นแม่
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องนี่ล่ะ
แล้วก็ใส่กระมังเลยนะ
เดี๋ยวไปล้างจ้า
แล้วต้องล้างทิ้งเหรอ
ล้างสิล้างเอาน้ำเกลือออก
มีแฟนคลับนั่งให้กำลังใจหลายเด้อพี่น้องพุ่นนะโอ
บ่อึดแฟนคลับฮะ
แล้วมันต้องดองเกลือดองดอง
้ยพุ่นนะ ฮะ
ดอง
น้ำไหม
อันนี้เป็นคนไทยจักหน่อยจ้ะอันนี้เป็นคนไทยจักหน่อย
ดองดองเกลือต้มน้ำมาเลย คนไทยค่ะ
อันนี้ อันนี้
โอ้ยคนไล่สุดอะไรกูเนี่ย
เออ พุ่นโอ้ยมีแต่ผู้อยากเบิ่งพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังซี่ล่ะ
ไลฟ์สดเลยเนี่ย
อืม
เฟซ
อยู่แต่บ้านนอกบ่มีบ่มีเวียกเฮ็ดก็เลย
ช่องแปดนะเนี่ย
พากันมาคั้นส้มผักกิน
ช่องแปดนะนี่พี่จักรเจ้ามาเข้าช่อง
คิดอยากน่ะนะค่ะ
คิดอยาก
ก็เลยให้เพิ่นเฮ็ดให้กินว่าบ้านเพิ่นเฮ็ดจั่งใดซั้นดอก
แซ่บสูตรนี่แซ่บ
อ๋อ
บ่ท้อง
ได้กินกับอะไร
อ้าว
กินอะไรกับผัก
ส้มตำเหรอ
ปลา
ดองส้มตำทำได้หมด
น้ำพริกเนี่ยเหรอ
ได้
เออ น้ำพริกไอ้นั่นพี่จักเลยเฮ้ย
อ้าวมาแล้ว จาก
น้ำพริก
จากคนใต้มาดูสิหน่อย
มาอีกแล้วเด้พี่น้องหลายเด้แฟนคลับเพิ่นนี่มีแต่ผู้อยาก
ใครใครเอามาอีกอะ
อุ๊ยกูอยากจะหัว
แม่เหรอ
อืม
เขานี่แหละ
นะ
สูตรเขานี่แหละ
ยืน
นะ มีแต่ผู้มาถามสูตรพี่น้องเอ้ย แจกฟรีได้สูตรนี่มาเบิ่งเอาโลด
เกลือก็ต้องเป็นเกลือจากเทือกเขาหิมาลัย
โอ้ยเฮีย
นะคะ เกลือเนี่ย จากเทือกเขาหิมาลัยเลย มันถึงจะเค็มแล้วก็กลมกล่อม <laughs> อาสาร พะนะ
เป็นนะ
ซ้ำนี่แหละพี่น้อง
พอแล้วมั้งนี่
เดี๋ยวถ้าเบิ่งบาดมันเป็นเด้อพี่น้องว่ารสชาติมันสิเป็นแบบ
พอแล้ว
โต๊ะอันนี้ใช้ได้ไหมวะเนี่ย
ใด นะมีแต่ผู้แวะเวียนมาเบิ่งเด้อ
ไปหลังพี่ชนอ่ะ ยังเตรียมอยู่ แล้วเอาของมายัง
อันไหนอ่ะ
มีแต่ผู้อยากรู้สูตรเฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
เธอเอาของออกมายังจะมาเข้าห้องน้ำได้ยินเสียงแว่ว ยังไม่เอาออกมาเหรอ
พี่น้องทางใกล้ทางไกลก็เบิ่งเอาโลดค่ะ
พี่เอาออกมาแล้ว หรือว่ายังเอาโต๊ะนี้ไปห้องดูดิ
เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
มืออื่นมาซิน้ำกันเด้อ
สักตัวไป
ใคร
ว่าพี่เจอเอาของออกมายังออกมาแล้ว
กี่วันคะเนี่ย
ยังยัง
เหรอ
เดี๋ยวตอนซุ้มกันสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อ
ยังยัง เดี๋ยวพี่ไปฉี่ก่อนเดี๋ยวพี่เอาไปให้
ไอ้
เอาไว้ก็เห็น
แฟนคลับสี่
เยอะ
มันนั่งกันซะเต็มแล้วอ่ะอู้มดว่ะ
ขาก็มาครับ
เอาละก็ไล่โดนแล้วก็พอสมน้ำสมควรได้แล้วที่ไปล่างแล้ว
เนี่ยแกจะปลามาจากไหนตายแล้วเนี่ย
อย่านั่นหลายสิบ่แซ่บ
ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้อง
ไหน
มันสิบ่แซ่บอย่าเบาดู
เอ้ย
ไม่ไม่ไม่
อย่าเบาโดนสิไปล่างก่อน
พี่จ่ามีไม้กวาดไหมโยนมาสักมดแมวปลาตรงไหนมา
สิบ่แซ่บมันสิเสียเครดิต
ไม่เคยทำอะไร
เนี่ย
มันสิบ่ได้สูตร
เช็ดมด
ปลาเนี่ยบ่อเราเลยล่ะ
แล้วมันทอดกันสายเห
เช็ดไหน
พอแล้ว
รอเนี่ย
ห้าสิบตัวอ้าวเนี่ยเหรอเออจีโห
เดี๋ยวเอาไปล้าง
ล้างแล้วก็ไปใส่ข้าวเหนียวพี่น้อง
กูละเงือตัดเข้าไป
เอาไปเอา
ซักไหมซัก
เดี๋ยวจะคลิปหน้าเจอ